อยู่ด้วยกันเป็นครั้งแรก นนกุลชานนท์ควงแอฟทักษอรไลฟ์คู่กันครั้งแรก หลังเปิดตัวจีบอวดความหวานนอกจอทำแฟนๆเขินบิด ฝ่ายชายพาไปเจอแก๊งเพื่อนแล้ว ตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังตามจีบ และคุยคุยกันอยู่ก็ต้องบอกเลยว่าคู่ของนนกุล ชานนท์กับแอฟทักษอรนั้นมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับได้ตามฟินกันตลอดพร้อมทั้งชงทั้งเชียร์ให้ติดจรวด ใช้สถานะแฟนกันเร็ว ฮ่าฮ่า อย่างล่าสุด สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันแรกของการออนแอร์ละครตอนแรกหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันนนกุล ก็ได้ลงภาพคู่กับสาวแอฟพร้อมแคปชั่น ฝากน้องเชนกับพี่หยินด้วยนะครับคืนนี้ ยี่สิบจุดสามศูนย์ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ See you tonight ยี่สิบจุดสามศูนย์ at จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ ทางหารักด้วยใจเธอ Find Yourself แถมยังควงคู่มาไลฟ์ด้วยกันเป็นครั้งแรกงานนี้แฟนๆเลยได้เห็นโมเมนต์หวานฉ่ำนอกจอกัน จนพากันเขินบิด ซึ่งสาวแอฟบอกว่านี่จะเป็นดินเนอร์แรกที่เราดินเนอร์กันสองคนขณะที่นนกุลก็แซวกลับว่าสองคนจริงเปล่าด้านสาวแอฟก็บอกว่าสองคนแบบออนแอร์ นอกจากนี้ในโลกโซเชียลยังมีการแชร์ภาพที่นนกุลไป hang out กับแก๊งเพื่อนเป็นกลุ่มใหญ่ และคาดว่าเจ้าตัวน่าจะพาสาวแอฟไปแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนๆของตัวเองด้วยแม้จะมีการปิดสติกเกอร์ที่หน้าฝ่ายหญิงไว้แต่หลายคนก็ฟันธงว่าเป็นสาวแอฟ แน่นอน เรียกว่าเป็นการพากันไปทำความรู้จักคนในชีวิตของตัวเองกันทั้งสองฝั่งดูท่ารักนี้จะได้ติดจรวดเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ